มา เดี๋ยวพี่ insert ให้เขาพ้นประตูกันดีกว่าให้พ้นประตู
นะครับ
ให้พ้นประตูแล้ว insert นะคะ
คุณนะครับ ถ้าเที่ยวหลังมา
เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 30 พฤศจิกายน 2565 นะคะที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกค่ะผู้สื่อข่าวนะคะรายงานว่าทนายความเนี่ยได้มีการยื่นคำร้องต่อศาลอาญาขอปล่อยตัวชั่วคราวนางสาวสาวิกาไชยเดชค่ะจำเลยที่ 7 ในคดีหมายดำในชั้นพิจารณาคดีนะคะโดยทนายความเนี่ยเขายื่นคำร้องเสนอหลักทรัพย์แคชเชียร์เช็คนะคะจำนวน 5 ล้านบาทให้ศาลเนี่ยพิจารณาศาลอาญาเขาก็พิจารณาแล้วมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยที่ 7 นะคะตีราคาประกันอยู่ที่ 5 ล้านบาทค่ะเพราะมีการกำหนดเงื่อนไขก็คือห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรหากเปลี่ยนถิ่นที่อยู่อาศัยเนี่ยต้องแจ้งต่อศาลภายใน 7 วันแล้วก็ให้รายงานตัวต่อศาลทุกเดือนจนกว่าจะมีเหตุเปลี่ยนแปลงแล้วก็ให้แจ้งตม.ทราบด้วยค่ะต้องบอกว่าสำหรับพิ้งกี้นะคะเป็นหนึ่งในจำเลย 24 คนค่ะในคดีฉ้อโกงประชาชนคดี Forex-3D นะคะมูลค่าความเสียหายเนี่ยหลายพันล้านบาทคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ค่ะเธอเนี่ยถูกนำตัวฝากขังพร้อมกับมารดาแล้วก็พี่ชายนะคะตั้งแต่เมื่อวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะหลังจากศาลอาญาเนี่ยยกคำร้องปล่อยตัวชั่วคราวจนถูกคุมตัวไปคุมขังที่ทัณฑสถานหญิงกลางค่ะในฐานความผิด 3 ข้อหาได้แก่ฐานความผิดโดยทุจริตหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนแล้วก็ มีร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันฉ้อโกงนั่นเองค่ะกระทั่งล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ 30 พฤศจิกายนค่ะพิ้งกี้เนี่ยเขาก็ได้ประกันตัวเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่ทนายความเนี่ยยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวค่ะด้วยหลักทรัพย์คือเหมือนเป็นแคชเชียร์เช็คจำนวน 5 ล้านบาทค่ะแล้วก็ศาลเองก็อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะคะเพราะบอกว่าห้ามออกเดินทางนอกราชอาณาจักรนะถ้าจะเปลี่ยนที่อยู่เนี่ยก็ต้องแจ้งศาลภายใน 7 วันแล้วก็ให้รายงานตัวต่อศาลทุกเดือนเลยจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็แจ้งตม.ให้ทราบด้วยค่ะกระทั่งเมื่อวานนี้นะคะช่วงเวลาประมาณ 19:15 น.ของเมื่อวานนี้ค่ะพิ้งกี้เนี่ยเธอถูกปล่อยตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยมีการสวมเสื้อคลุมสีครีมค่ะแล้วก็ปิดหน้ากากอนามัยยิ้มสู้ที่แบบว่าสื่อที่ลุมล้อมอยู่ค่ะแล้วเธอก็อยู่ในภายในรถนะคะโดยไม่มีการให้สัมภาษณ์สื่อใดๆที่มารอทำข่าวเลยก่อนที่จะเดินทางออกจากทัณฑสถานหญิงนั่นเองค่ะ